ปรบมือรัวๆ นางเอกดัง ป่วยแต่ถอดสายน้ำเกลือมาถ่ายละคร ปรบมือรัวๆให้นางเอกสาวแต้ว ณฐพร ที่มีอาการป่วยจนต้องแอดมิท แต่เพื่องานสาวแต้วก็ทุ่มเทถึงขั้นถอดสายน้ำเกลือไปถ่ายละคร แค้นกันเลยทีเดียว โดยแอคเคาท์แต้วอินละคร แคปชั่นเล่าว่าถึงป่วยจนต้องแอดมิท แต่เพื่อกอง แค้น แต้วถึงกับถอดสายน้ำเกลือออกมาถ่ายละคร แค้น ต่อเนื่อง เบื้องหน้าหน้าสดใส แต่เบื้องหลังหนูแต้วป่วยอยู่ ทุ่มเทขนาดนี้เป็นกำลังใจให้แต้วกันนะคะ